ก่อนที่จะไปชมคลิปนะครับ หากใครสนใจสร้างรายได้ออนไลน์ด้วยการเทรด binary option ผมก็มีแพลตฟอร์มโอนเทรดมาแนะนำครับ เพียงแค่คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใส่อีเมล password กดยอมรับข้อตกลงแล้วลงทะเบียน แล้วทำการเติมเงินขั้นต่ำที่ ยี่สิบเหรียญเท่านั้นครับ แล้วทำการวิเคราะห์ครับ ถ้าหากเราวิเคราะห์คาดการณ์ถูก แล้วก็สามารถสร้างรายได้ได้ทุกที่ทุกเวลา อย่าลืมครับคลิกที่ลิงก์ด้านล่างครับ ไปชมคลิปกัน ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับก็ผม BLACK อีเกิ้งเช่นเคย วันนี้ผมก็จะมาแนะนำครับวิธีการไต่ rank เนาะในโหมด manager ครับ แล้วก็แนะนำทีมที่ใช้ในการไต่ rank ด้วยนะครับ ก่อนที่เซิร์ฟจะมีการอัปเดต เอฟ พี เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ ของเซิร์ฟเกาหลีนี้จะอัปเดตมันประมาณวันที่หนึ่งเนาะประมาณที่หนึ่งเดือนสี่นะครับ เดี๋ยวถ้ามันอัปเดตเสร็จเดี๋ยวผมจะมารีวิวเซิร์ฟเกาหลีให้ดูเนาะว่ามัน มีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างครับ แล้วก็มีนักเตะคนไหนเพิ่มเข้ามาบ้างนะ เดี๋ยววันที่ประมาณวันที่สองเดี๋ยวผมทำรีวิวนะครับว่าผมมี ไอ ดี เซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนาะ เรามารีวิวก่อนเซิร์ฟไทยนะครับ แต่ตอนนี้มาอยู่ที่เซิร์ฟไทยนะครับ อันนี้ อ่าผมอยู่ที่ Challenger หนึ่งนะครับนี่ครับ Challenger หนึ่งนะครับ แล้วก็ ไอ ดี นี้มูลค่าทีมอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ยมาดูครับ อยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย อ่าตีไปเลยครับ เก้าพัน ล้านนะครับ แค่ เก้าพัน ล้านครับขึ้นมา Challenger หนึ่งได้เนาะ ก็แผนยอด meta ครับ ห้า สอง สาม แล้วก็เป็น Full Team LH เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทุกคนจะเห็นแปลกตาว่าปกติ ปีกของปี LH นี้ที่ทำ Full Team ก็จะเป็นประสิทธิ์กับซอนใช่ไหม แต่ผมมีเทคนิคดีๆครับ มาแนะนำนะครับก็คือใช้ประสิทธิ์ครับตัวนี้ครับปกติเราเอาเล่นปีกใช่ไหมแต่ผมเอามาเล่นกองกลางครับอ่าดูตัวสำรองผมตัวสำรองผมมีแค่นี้เนาะนี่ครับมีตัวสำรองมีแค่เล็กน้อยครับมีคีวินอ่าแฟรงค์ไลกาแล้วก็คีวินเดอะบอยเนาะปกติผมจะจะใช้เซตนี้อ่าลิ้นพันกันเลย ใช้เซตนี้ในการไต่ rank ครับช่วงแรกครับ แล้วก็ แต่พอดีมันมีบางนัดครับที่คีวินเดอะบอยไม่ฟิตครับแล้วก็เดวิดลุยไม่ฟิตเนาะ ผมก็เลยทำการเอานี่ครับเอาโอบามายองครับลงมาแทนประสิทธิ์แล้วก็หยิบประสิทธิ์มาแทนเดอะบอยครับว่ามัน stat เล่นกลางน่าจะได้ครับประสิทธิ์มันถนัดสองเท้าด้วย แล้วก็เอา เปอร์ตีครับเอาเปอร์ตีมาแทนเดวิดลุยเนาะ แล้วก็ขยับเอาเบนเซม่าครับไปเป็นหน้าเป้าแทนโอบามายองก็จะได้แผนนี้มาเนาะ ก็หนึ่งร้อยเก้าสิบเหมือนเดิมเลยครับ บอกครับว่าเบนเซม่าโหดมากครับในหมวดในหมวด manager นะผมแนะนำว่าให้เป็นบวกหกนะ อันนี้ผมซื้อบวกห้ามาลองใช้เฉยเดี๋ยวผมจะอัปเกรดเป็นบวกหกแน่นอนครับแค่บวกห้าเก่งชิบหายมาว่าครับเบนเซม่ายิงสองเท้าด้วยนะครับส่วนสูงได้ครับโอ้จังหวะยิงนี่ดีมากแล้วก็เปิดตีครับเล่นแทนเดวิดลุยเบียดเดวิดลุยผมลงไปเป็นตัวสำรองเลยนะแล้วก็เปเรสิตก็เบียดเควินเดอะบอยผมตกกระป๋องมาเลยครับเอาไปเป็นตัวสำรองเลยครับเควินเดอะบอยนะเรามาดูพวกแท็กติกก่อนนะครับ แท็กติกนักเตะก็นี่ครับปีกสองข้างผมใช้เป็น ซี ซี หนึ่ง เอส ซี หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง นะครับขึ้นสามลงสามส่วนกองหน้าสเปอร์ผมใช้เป็น เอ อาร์ หนึ่ง ดี พี หนึ่ง ไอ เอ็น หนึ่ง แล้วก็ เอส อาร์ หนึ่ง ขึ้นสามลงสามกองกลางสองตัวก็ขึ้นสามลงสามครับ ส่วน sweeper สองตัวเป็น เอ อาร์ สอง ขึ้นสองลงสามนะครับคือจะไม่ให้มันดันสูงเท่าไหร่เนาะ ให้มันมาช่วยเกมแล้วครับส่วนแบ็กสองข้างครับ ก็จะเป็นขึ้นสามลงสามแล้วก็ เอ อาร์ หนึ่ง แบ็กนี้จะเป็นส่วนสำคัญในเทคนิคห้าสองสามนะที่ผมใช้ก็คือให้มันดันสูงขึ้นไปยิงนะครับเปอร์ตีนี้ก็สุดยอดนะครับ เบียดได้หรือผมตกกระป๋องเลยก็ sweeper เป็นขึ้นลงสามก็เป็นวารานนะครับมาที่แท็กติกทีมครับแท็กติกทีม ผมก็จะใช้เป็นเทคนิคพื้นฐานเลยครับ แล้วก็ปรับแต่งนิดหน่อยเนาะ ผมจะเป็น สาม ห้า แล้วก็ สาม สาม นะครับ ส่วนการเลี้ยงบอลที่ สิบแปด เนาะ อิสระครับ เกมรุกผมจะเป็นอยู่ที่ สามสิบเจ็ด สี่ แล้วก็ หกเจ็ด อิสระ ส่วนการป้องกันที่ หกสิบ ห้าสิบ สี่สิบ คุมโซนนะครับ การเปิดบอลผมเอาเป็นสี่เพราะว่าผมจะให้มันเปิดบอลเสาแรกเนาะสี่นี่มันจะเปิดบอลเสาแรกครับ เปิดบอลสี่เนาะ นี่ครับ เสาไกลครับ เลี้ยงมาเพราะว่าเราจะสังเกตได้ว่าปีกมันเลี้ยงเข้ามาหรือไม่ก็เป็นแบ็คเติมมาแล้วก็มันก็จะส่งเข้ามาตรงนี้ครับเสาแรกเสาแรกมันนักเตะเราจะยิงเข้าเสาแรกบ่อยมากครับอ่าโหมด manager นี้แพ้ทางเสาแรกครับโดนยิงเสาแรกบ่อยมากครับไม่ว่าทีมเราหรือว่าทีมเขาเนาะมาเราไปดูในโหมด manager กันต่อนะครับไปดูในเมนู rank ก่อนเนาะ นี่ครับอันนี้ผมบอกเลยครับว่าไร้พ่ายยี่สิบสามนัดติดนะครับไร้พ่ายยี่สิบสามนัดติดมาเริ่มตั้งแต่นี่เนาะ World Class สองครับ World Class สองอันนี้ตอนที่ผมสอบขึ้นมาผมชนะสามนัดติดนะ ชนะสามนัดติดก็เลยขึ้นมา World Class หนึ่งครับจาก World Class สอง แล้วก็ขึ้นมาที่ World Class หนึ่งนี้ไม่แพ้เลยครับชนะห้าเสมอสองครับ แล้วก็มาที่ World อ่า Challenger สามสิจะ World Class Challenger สามก็ชนะห้าเสมอสามครับไม่แพ้นะครับแล้วก็มาที่ Challenger จากสอบ Challenger สองแล้วก็มา Challenger สามนี้ ชนะเจ็ดไม่แพ้ไม่เสมอนะครับนี่ครับชนะเจ็ดนัดติดด้วยครับ แล้วก็ขึ้นมา Challenger หนึ่งก็มีแพ้นะครับมีชนะสี่เสมอสี่แล้วก็แพ้สองเนาะตอนนี้ก็อยู่ Challenger หนึ่งครับ แล้วก็ผมจะบอกครับเวลาที่เหมาะกับการกด Rank Manager ก็คือช่วงเย็นครับอ่าตีไว้เลยครับช่วงประมาณตีหนึ่งนะ ผมจะปล่อย auto เลยนะครับทุกคนปกติเราจะมานั่งกดมานั่งเฝ้าใช่ไหมอันนี้ผมปล่อย auto เลยนะ แล้วค่อยมาเข้ามาเช็คดูทีละนัดสองนัดบ้างครับ คือช่วงประมาณเที่ยงคืนครับมันรีวันใหม่แล้วปล่อยเลยครับ auto ไว้เลยครับ อันนี้ผมปล่อย auto ไว้นะไม่แพ้ใครประมาณยี่สิบสามนัดติดนะครับโอ้โหดมากครับ นี่ครับดูได้ครับอือหือแล้วก็ชนะสูงสุดเจ็ดนัดติดเนาะแต่ช่วงหลังอันนี้ผมมากดช่วงกลางวันนะครับนี่ครับมากดช่วงกลางวันมันจะเน้นไปทางเสมอเสมอซะส่วนใหญ่นะครับ เสมอบ่อยมากครับ เราจะมาให้ดูเนาะเดี๋ยวมาให้ดูครับว่ามันเสมอยังไง นี่ครับอันนี้โหมด manager ก็ สูงสุดอยู่ที่เจ็ดนัดติดแล้วก็ยิงได้สูงสุดอยู่ที่เก้าประตู เก้าประตูในแมตช์เดียวนะครับเดี๋ยวผมจะเอาภาพให้ดูนะนี่ครับภาพ บอกเลยครับเบนเซม่าทำแฮตทริกสองรอบนะในแมตช์นั้นครับโอ้โหดมากครับเบนเซม่าครับแล้วยิงทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบหกประตูนะ มาดูที่ อ่านี่ครับแฟนตาซี ผลงานใน rank นี้ผมก็เพิ่งกลับมาเล่นนะดูผลงาน rank ครับนี่ครับเพิ่งกลับมาเล่นครับเห็นไหมหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าด้วยการผมไม่ได้เข้ามาเล่นเกมฟีฟ่าเลยนะ นี่ครับชนะชนะชนะอันนี้เป็นชนะเจ็ดนัดติดเนาะแล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นเสมอซะส่วนใหญ่ครับขึ้นมา rank สูง สูงสูงขึ้นแล้วก็มาอยู่ที่ ผมปล่อยปล่อยตอนกลางวันนะลองมาเล่นตอนวันช่วงประมาณเที่ยงครับ เที่ยงถึงห้าโมงเย็นนี้ไม่ work ครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะเล่นโหมด manager จริงให้ปล่อยช่วงประมาณเที่ยงคืนเนาะไปบอทไปช่วงเที่ยงคืนครับ มันจะเสมอบ่อยครับหนักไปทางเสมอเนาะ เสมอสองสองบ่อยครับ แล้วก็หลังๆมานี้แบ็คโคลรอฟเราจะเอาไม่อยู่แล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนแบ็คละโคลรอฟผมก็จะเปลี่ยนนะผมว่าผมจะลองใช้เป็น อ่าหาตัวที่มัน เอฟ พี น้อยๆเนาะประมาณสิบหกครับเดี๋ยวเราค่อยไปหาเพชรในตมต่อเนาะ แต่ก็ว่าจะเปลี่ยนพวกเดวิดด้วยครับหรือไม่ก็เอาเดวิดกับโคลรอฟสลับตำแหน่งกันนะครับ โอเคมาดูครับนี่ครับ ก็ขึ้นมาถึง Challenger หนึ่งได้นะ ผมพยายามจะปั้นให้ถึงครับมาดูครับ ตอนนี้ rank เราอยู่ Challenger หนึ่ง นี่ครับจะปั้นขึ้นไปถึงซูเปอร์ไม่รู้ว่าจะถึงได้หรือเปล่านะ แค่ Challenger หนึ่งนี้คนที่อยู่ใน rank นี้ก็มีแค่ หนึ่งจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ถ้าขึ้นมา Super Challenger ได้น่าจะโอเคนะครับตัวนี้ แล้วก็จะจากผมอยาก ปั๊มไม่ถึงอ่าอย่างนั้นก็แชมเปี้ยนเนาะ champion manager ไม่รู้ว่าจะถึงหรือเปล่านะครับว่าฤดูกาลนี้ผมก็กลับมาเล่นแล้วกลับมาเล่นตั้งแต่ต้นซีซั่นเลยครับนี่ครับ มาดูครับมันเหลือเวลาอีกกี่วันเอ่ย มันบอกอยู่ตรงไหนอีกกี่วันครับ มันไม่บอกเลยว่าอีกกี่วันครับ อ่าอีกเจ็ดวันนะอีกเจ็ดวันอีกเจ็ดวันไม่รู้จะทำได้หรือเปล่าครับอันนี้ต้องมารอลุ้นกันเนาะแต่ว่า ผมก็กลับมา Challenger หนึ่ง สองแล้วการติดแล้วเราค่อยขยับไปเรื่อยๆว่าอันนี้ผมเพิ่งทำทีมมาใหม่นะ ก็คือนี่ครับซื้อ Full Team ไอ เอช มาเลยครับอยู่ที่ประมาณ เก้าพัน เอ็ม เนาะ ก็มีตังค์เหลือแค่ พัน เอ็ม เดี๋ยวผมจะมาเสริมทีมครับมาเสริมเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวอัปเดตทีมยังไงเดี๋ยวผมจะมาบอกเนาะอ่าส่วนโค้ชลืมบอกไปโค้ชผมใช้เป็นโซชานะครับก็ได้นี่ครับ ได้เอฟเฟกต์ด้วยเนาะยืนตำแหน่งดีแล้วก็ ความแม่นยำในการยิงนะครับ ส่วน เอ ไอ เอ ไอ ผมมองว่ามันไม่มีผลนะ เอ ไอ ไม่มีผลนะครับ เอ ไอ อยู่ตรงไหนตัวช่วยนี่ครับผมก็ใช้เป็นปกติครับเหมือนกับเกมมันตั้งให้เลยเนาะก็ custom ลูกกลางอากาศตามอัตโนมัติอัตโนมัติหมดเลยนะแล้วก็มีเปิดเปิดแค่นั้นเอง ผมไม่ได้ตั้งค่าอะไรเยอะแยะครับสำหรับ เอ ไอ เนาะก็ประมาณนี้ครับ Full Team Color Team Color ก็ได้เป็นนี่ครับ ซิงเกิลขับความอึดบวกมาเนาะ ผมบอกเลยครับว่าเปรสิตผมชอบมากครับเปรสิตแค่เอาไปยืนปีกมันก็ยิงดีอยู่แล้วนะแต่พอหยิบมาลงกองกลาง ช่วงนั้นเป็นช่วงวิกฤตพอดีกองกลางเรามันไม่ฟิตเนาะเดอะบอยไม่ฟิตครับแล้วก็เลยเอาเปรสิตมาแทนแล้วก็จะใช้เบนเซม่าด้วยซื้อมาใหม่ จะลองปรับแผนมาเป็นแผนนี้ดูครับ หาตำแหน่งให้มันลงเนาะโอ้โหอย่างเถื่อนครับบอกเลยครับ เรตติ้งนี้เปรสิตแต่ละเกมอยู่ที่หกจุดอ่า หกจุดเจ็ด ขึ้นนะ หกจุดเจ็ด ขึ้นนะครับแล้วก็ยิงยิงโคตรบ่อยเลยครับเปรสิตครับ แต่ก่อนนี้ผมจะใช้เป็นรุดกุลลิตแล้วก็คิวินเดอะบอยยืนคู่กันนะครับแต่ เอฟ พี รุดกุลลิตมันยี่สิบเอ็ดไงผมเลยตัดทิ้งเลยครับขายทิ้งแล้วก็ถอยเจอหลาดมาครับนี่ครับ ถอยเจอหลาดมาแล้วก็เอามายืนคู่คิวินเดอะบอยแต่พอคิวินเดอะบอยไม่ฟิตใช้เปรสิตเล่นดีกว่าคิวินเดอะบอยเยอะมากครับ ก็เลยใช้เป็นเปรสิตยาวๆเลยครับ ส่วนตัวนี้เปอร์ตีก็ใช้แทนหรือยาวไปเหมือนกันครับ เดี๋ยวผมจะหาตัวมาแทนโคลอฟอยู่เนาะ อาจจะใช้เป็นไลคาร์ดมาแทนก็ได้ครับ แต่ต้องลด เอฟ พี ตัวใดตัวหนึ่งลงไปเนาะ แต่มันก็หมดตัวให้ลดแล้วอาจจะต้องลดผู้รักษาประตูครับ อาจจะต้องกลับไปใช้พวก เอฟ พี น้อยครับ มีโจฮาร์ดด้วยนะ โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้นะสำหรับ คนที่ งบน้อยครับ แต่อยากลองปั้นครับ อันนี้ผมก็ใช้จาก full team นะ เป็น full team ยอดนิยม full team S แล้วก็งบน้อยครับ ไม่เกินหมื่น M ครับ แค่นี้ก็ได้ก็ก็ดันขึ้นมาถึง Challenger หนึ่งเลยเนาะก็เป็นกำลังใจทุกคนครับ ก็อย่าลืม หาปรับแท็กติกที่มันเข้ากับตัวเองจริงๆนะ อันนี้ผมก็นั่งปรับปรับไปปรับมาก็เออมันเล่นดีเข้ากับแท็กติกนี้ก็ใช้ไปมายาวๆครับ และที่สำคัญเวลาในการกดต้องเป็นประมาณช่วง เย็นๆนะดึกๆก็แหละประมาณเที่ยงคืนครับปล่อยบอท run ยาวๆไว้เลยเนาะ ถ้าช่วงกลางวันคนเล่นเยอะครับมันมันจะเจอแผนแปลกๆเยอะเนาะช่วงกลางวัน ถ้าช่วงคืนคน run bot นี้มันก็ไม่ได้มีคนมานั่งเฝ้านั่งกดเหมือนกับเราเนาะถ้าช่วงวันอ่าบางคนกดไปแล้วเขาก็แก้เทคนิคไปในตัวด้วยครับ มันจะเจอพวกนี้เนาะแต่อันนี้ก็ช่วงกลางคืนก็คือเขาก็จะปล่อยบอท run ยาวกับเราเลย มันก็มีโอกาสที่เราจะชนะบ่อยๆเนาะนี่ก็ชนะเจ็ดนัดติดนะครับอ่ะผมลืมให้ดูเลยครับว่าประตูยิงไปได้เหรอครับ ยิงไปได้หมดหนึ่งร้อยหกสิบหกประตูเสียหนึ่งร้อยยี่สิบประตูครับ ชนะ สี่สิบเอ็ดเสมอสิบเก้าแล้วก็แพ้ยี่สิบสามนะครับ อัตราการได้ประตูอยู่ที่สองแล้วก็เสียอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ ก็โอเคครับผมเอาไว้ประมาณนี้สำหรับคนที่งบน้อยก็ลองเอาไปทำดูกันได้ครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วขอบคุณทุกคนมากครับ ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณครับ